แล้วก็เอ็ดดี้เป็นเซเลบริตี้แล้วกันอย่างนั้นอะเวลามีลี่อะเพราะว่าเราเพิ่มเป็นคนยี่สิบหกได้
ค่อยว่ากันเดี๋ยวนะกูก็ไม่รู้เนาะ
แล้วถ้าสมมติว่ามันว่างเกินสามสล็อตอะลงไปเดินเล่นดูก่อนแล้วกันพี่อันนี้พี่มี whitelist กันแล้วใช่ปะล่ะ
เออ
มันจัดเพราะจำนวนคนไม่ได้เยอะเหมือนเล่นยี่สิบยี่สิบมันก็สนุกอะ
เออ ใช่ใช่
แต่ fight มันจะแบบไวมากเลยนะพี่ fight อะ เพราะว่ามันมันส่วนน้อยนะพี่ที่จะเล่นเอาศพออกมันด้วยจำนวนคนมันคือเล่นสไตล์พวกพี่แบบที่ผมเคยเล่นกับพวกพี่อะน่าน่าจะปิด fight ไวกว่า get อยู่ใช่ไหมตอนนั้นที่พวกพี่เล่นกับพวกผมอะฮิโรชิอะ
อืมอืม
ที่เดินสาดเป็นหน้ากระดานอะที่เอาปืนยืนแต่ละมุมอะ
เออ
อืม
แล้วก็กักศพใน fight อะไม่ได้เอาออกไกลขนาดนั้นอะ
อย่างนั้นโคตรมันอะ
โอ้ก็ก็ก็ถึงจะบอกไงมันก็ต้องมีวิธีแก้ถ้าเอาศพออกมึงกลับมามึงไม่เหลือใครแล้วไง
ถูกพี่ มันด้วยจำนวนคนที่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ คือเอาไปทิ้งได้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไกล
มันก็ต้องแต่แต่พวกกูก็ฝึก ฟ้าจะบอกงี้เว้ยพวกกูก็ฝึกกันมานานกว่าจะแบบเข้าใจกว่าจะเข้าใจ gameplay กว่าจะเข้าใจทุกคนนะถ้าได้แบบ
อ่าเข้าใจพี่
กับคนอื่นกูก็ไม่รู้ไงว่า ไปแล้วใครใครเป็นบอสที่นู่นมึงเหรอ
ก็ตอนนี้ที่มีช่วยกันดูก็จะมีผมมีไซย่าแล้วก็ยัด
มาเร็วมาเร็ว มามามา
โอ้ย มาอีกแล้ว ว่าไงน้อง
พี่ชายสุดหล่อ
ว่า
พอดีพวกหนูเป็นเด็กวัดครับมาขอ
เลขอะไรเลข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 
หนึ่งสองศูนย์หนึ่งครับ วัดป่าอเมซอนครับ
ไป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 พี่คุยธุระกันอยู่
ขอบคุณครับ
แล้วหนูล่ะ หนูขอ
ไม่ไปแบ่งไปแบ่งกันพี่
แบ่งกันดิไปแบ่ง
ด้วย
พี่ให้พี่ให้ไปสี่ห้าหมื่นแล้วไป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 
กันดิไปแบ่งกันไปแบ่งกันไปแบ่งกันน้อง
ไปแบ่งไปแบ่งกันน้องพี่คุยธุระอยู่เร็วๆแป๊บนึง โอ้ย ทีเวลากูอยากมีคอมมูแม่งไม่มีหรอกไอ้เหี้ยชีวิตเรากูคุยกับคนอื่นมาจังเลยกูงงชิบหาย
เหี้ย
แล้วถ้าสมมติว่ามันว่างเกินสามสล็อตอะ พี่ว่าไง
เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่ากัน
เมื่อกี้มึงถามเรื่องอะไรนะเรื่องใครใครมึงเป็นนั่นเปล่ามึงเป็น
โอเคพี่
คนคุมไฟหรือเปล่าฟ้า
คุมพี่คุม
ใครเป็นคนสั่งไฟ
เออ
ก็ถ้าสมมุติว่าอันนี้ในกรณีที่ผมตกก่อนนะก็จะเป็นยัด
อืม
สั่งต่อ
อือฮึ ไอ้ในกะมันกูไปถึงคางไฟอ่ะ
กลางไฟไม่ใช่ผมพี่กลางไฟไอ้น้องอีกคนนึงสมศรี
ทรงชื่อดูทรงไม่ค่อยมีเลยว่ะ
อืมแต่แต่
กูมีชื่อหนึ่งอ่ะสนใจไหม
ว่าไป
บางรอน
ตัวนี้ตัวลั่นทุ่งเลยนะ
ผักบุ้งหลงเหลงอ่ะ กลางไฟอ่ะ
ตัวลั่นควายอ่ะ
ใครเด้ ใครเด้งมามันใส่ให้เลยอะ
แล้วก็เอ็ดดี้เป็นเซเลบริตี้แล้วกันอย่างนั้นอะเวลามีลี่อะเพราะว่าเราเพิ่มเป็นคนยี่สิบหกได้
โอ้โห
โห
กลายเป็นเซเลบริตี้เลยอ่ะ
เซ เลบริตี้ ค่อยว่ากันในอนาคตกูก็ไม่รู้เนาะ
พี่ก็ลองลงไปเดินเล่นดูก่อนแล้วกันพี่อันนี้พี่มี whitelist กันแล้วใช่ปะล่ะ
เออ กูมีกูเพิ่งมีไอ้กูไม่กูมีตั้งแต่ arena แต่กูไม่ได้เข้าเลยกูเพิ่งไปเข้าไปแต่งตัวตอนไปเป็นตอนไปเป็น สภาที่ไปจับสาย <laughs> วันก่อนเออ
อ่าฮะ เป็นไงพี่ดูผู้หญิงตีกันสนุกไหม
ฟ้าสนุกฟังกูนะตีกันสนุกจริงกูไม่เถียงไอสัตว์ แต่ตอนอุ้มไอ้เหี้ยกูสงสารเขาว่ะไอ้เหี้ยตำรวจอย่างโหดไม่พอไอสัตว์เอ้ย แม่งพอหลุดพอหลุดโค้งกูเราจะชมเลยเอาจังหวะนี้หูเลี้ยวโค้งสวยมาเอาละเข้าข้างทางแล้วต้นไม้บ้างอะเสาไฟฟ้าบ้างอะไอ้เหี้ย อุ้มยี่สิบนาทีห้าทีเกมไปแล้วสิบคนโอ้ปวดขับเตอร์
เฮ้ยแต่แต่เอาจริงๆ ตอนตอนอย่างอย่างเราเล่นกันอะพี่ผมว่าสามสิบนาทีนี่แม่งโคตรไวแล้วอันนี้อันนี้ยี่สิบนาทีผมผมคิดว่าเอออย่างน้อย fight หนึ่งอะน่าจะได้แบบเอาแบบเหี้ยๆเลยน่าจะได้ประมาณสองสามแต้มอะพี่ แต่อันนี้รู้สึกว่าได้ยากมากเลยเป็นเพราะตำรวจมันมันเดือดด้วยหรือเปล่า
ต้องไม่มึงต้องรอต้องรอดูต้องต้องรอดูว่า ต้องรอดูอาทิตย์เนี่ยกูถึงบอกว่าเรา ในในพี่พูดในแนะนำแบบว่าในฐานะแบบว่า แบบว่าคนที่เห็นรายการใช่ไหมฟ้า
อืม
ยังไงสิบหกทีมสิบสิบหกทีมแรกอะสายแรกอะไงก็ปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้เว้ยต้องเล่นแบบนี้ไปก่อน แต่ถ้าสายเราไปจะเป็น upper lower ตอนนั้นอะนึกออกปะหลังจากที่คัดเข้าไปแล้วอะ
อ่า
เราก็ดูค่อยดูตำรวจได้ว่าเอ้ยจะลดตำรวจลงหรือว่าจะเปลี่ยนกิมมิคตำรวจยังไงเห็นมีคนดูเสนอบอกว่าลองให้เป็นตำรวจผู้หญิงหมดเลยว่าไง มาเล่นอ่ะ
ทำโอ้โหพี่ตำรวจผู้หญิงหมดเลย
มันจะพอเหรอวะตำรวจผู้หญิงหมดเลยอะ
เออผมว่าหายากนะพี่หายากมากเลยนะ
แค่นั้นนะนี่ถึงบอกไง
แต่ถามว่าถ้าเป็นแบบนั้นดีไหมผมก็มองว่าดี
อืมก็เป็นศึกผู้หญิงเลยตำรวจก็ผู้หญิง เนาะ ผู้หญิงตำรวจผู้หญิงฝีมือก็เยอะกูเห็นแม่งมีตำรวจผู้หญิงไอ้เหี้ยตำรวจผู้ชายมันมีน้อยหนึ่ง เออนั่นแหละกูแค่เสนอแต่ว่า ไอ้เหี้ยโดนฮอเอาง่ายเราโดนโดนฮอแท็กคือเกมร้อยอ่ะ ขับในเมืองก็แบบฟืดฟืดฟืดขับสองโค้งเกมสามโค้งเกมขึ้นเขาปุ๊บไอ้เหี้ยเหินเหินเดียวบางคนยังคุมรถไม่เป็นไม่พอใช่ไอ้เหี้ยจังหวะเหินในฟ้าลอยบนเขาปุ๊บลอยลอยบนเขาใช่ปะ สี่ยางตำรวจไม่ให้ หมด ลงมาคืออะไรสงสารเขาที่สายกูไหวเบากูไหวเบาโอ้โหเบาครับสี่ยางแล้วครับน้อง เหินเดียว กูสงสารเขาจริงบางทีอ่ะเหี้ยกูไม่รู้จะพากอะไรบางคนก็ขับอยู่ในพุ่มในเหี้ยรู้แบบจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วอยู่ในพุ่มครับอย่างนี้เหรอโอ้โห ตีโคตรมันอ่ะแต่ตอนแต่ตอนภาคกูเกือบหลับอ่ะไอตอนอุ้มอ่ะ
มันปะตีมันปะ
โอ้โห
เอาง่ายๆถ้าผมเป็นพี่นะตอนลากอะผมผมนอนผมนอนเลยแหละนอนรอเลยแหละรอ
ตีมัน
fight เดี๋ยวเอ้ยปลุกด้วย fight แล้วปลุกด้วยนะเดี๋ยวมานั่งพักต่อ
โอ้ไอเหี้ยตอนไฟมึงเห็นแล้วมึงต้องตอนอุ้มมึงถามคนดูกูไอ้ว่าเหมือนแกล้งบ้าร้องเพลงเล่นกันเหี้ยไม่รู้ไอ้เรื่อยอ่ะ กูไอ้แกล้งบ้ากูอาการชิวกูเนเนมาโคราชอ่ะคุยกับไอ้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 ว่าวอ่ะร้องเพลงทำเงินภาษาอังกฤษมั่วซั่วหมดอ่ะไอ้เหี้ย
แต่ไอรอดมันโหดพี่ไม่แปลกหรอกที่นั่นอะไอรอดมันคุมไง ผมเห็นพวก ดี เอ็ม เอช ไปเติมกาชาทิ้งไว้เยอะอยู่นะพี่ พี่คิมเติมล่าสุดทิ้งไว้แสนหนึ่งเข้าแก๊ง เหลือจังวะ